ครับสวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ 19 กันยา 2568 นะฮะ วันนี้ 19 ปี เรียกว่า นับจากจุดเริ่มต้นของการดิ่งลง ของการเมืองไทย นะครับหลังจากที่มีการยึดอำนาจ คุณทักษิณ เมื่อ 19 กันยา 2549 แล้วเนี่ย ดูเหมือนว่าประเทศไทยเราจะดำดิ่งลงนะเกิดความวุ่นวายทางการเมือง เกิดความแตกแยกเกิดความรุนแรง นะครับเกิดเรื่องของ การตระบัดสัตย์ของนักการเมือง การซื้องูเห่า แล้วก็มีทหารเข้ามาครองบ้านครองเมืองเนี่ย เกือบครึ่งนะ คือในยุคของ ประยุทธ์อย่างเดียวนี่ก็เป็นประมาณ10 ปีนะ นอกนั้นก็มีอภิสิทธิ์
เข้ามาบ้าง
เราได้เห็นการเมืองที่มันตกต่ำในทุกด้านนะ ความซื่อสัตย์ของนักการเมือง ฝีมือการบริหารบ้านเมืองใช้ไม่ได้ มาตรฐานความเป็นนายกรัฐมนตรี คุณภาพของคนที่เป็นนายกรัฐมนตรี นะครับ รัชกาลที่ 9 บอกว่าต้องให้คนดี ให้ทุกคนเป็นคนดีไม่ได้ แต่อย่าให้คนชั่ว เข้าไปเป็น ผู้มีอำนาจ แต่เราต้องยอมรับเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองไทยวันนี้ เราได้นายกที่ชื่ออนุทิน แล้วเราได้ รัฐมนตรีสำคัญสำคัญเนี่ย ก็จากตระกูลเดิมๆทั้งนั้น รวมถึงธรรมนัส ที่เอาน้องชายอะไรขึ้นไป การเมืองไม่ได้ไปไหนเลยนะ ไม่ได้ไปถึงไหนเลย นะ แล้ว ผมจะสรุปสั้นๆนะวันนี้ว่า ไอ้เราพูดกันนักกันหนาว่า นะระบอบการปกครองของไทยเราเนี่ยมันชั่วเพราะนักการเมืองนะ แต่เรานึกดูให้ดีนะ นักการเมืองมาแล้วไป4 ปีไปที4นะอย่างมากก็4 ปีใช่ไหมแล้วประชาชนก็มีสิทธิ์เลือก แต่ทหารในประวัติศาสตร์นะการปกครองของไทยตั้งแต่ 2475 เป็นต้นมาเนี่ย ที่ใช้ชื่อว่า
ระบอบประชาธิปไตย
มีกษัตริย์เป็นประมุขเนี่ย ทหารเข้ามาจุ้นจ้านในการเมืองเป็นนายกรัฐมนตรีมากกว่าพลเมืองพลเรือน แล้วประเทศเนี่ยทหารปกครองประเทศแทนที่มันจะดีขึ้นมันก็ไม่ดีและที่ทหารมันเข้ามาได้นะ มายึดอำนาจได้ หรือนะรัฐธรรมนูญหรือสวที่เข้ามา บอกว่าไอ้คนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่เอาเนี่ยนะ มันก็มาจากระบอบการปกครองที่มีกษัตริย์เป็นประมุข แล้วดูเหมือนว่าอำนาจที่บันดาลให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้เนี่ย นะถ้าอ้างเรื่องกษัตริย์เมื่อไหร่เนี่ยเรื่องประมุขเมื่อไหร่เนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องนะใครก็ไม่เถียง แล้วก็ทำอย่างเงี้ยล้มล้างอำนาจทำสิ่งที่มันผิดเพี้ยนผิดปกติขึ้นมา เต็มไปหมดเลย ถ้าพี่น้องที่อัดอั้นตันใจกับพฤติกรรมหรือเรื่องราวที่มันไม่ควรจะเป็น ความวิปริตวิปลาสตามมาตรฐานสากล การละเมิดสิทธิมนุษยชนจับคนขังคุกนะอะไรที่มันไม่เป็นโลเป็นพายไม่เป็น นะ เรื่องเป็นราวเนี่ย หมายถึงว่าไม่ได้สาระไม่เป็นประโยชน์ทำให้ชาติก้าวหน้าไม่ได้เนี่ย เราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ามาจากระบอบการปกครองที่มีกษัตริย์เป็นประมุข แล้วเราอยู่อย่างนี้มาตั้งแต่ 2475 นะครับตอนนี้ ก็93 ปีนะ 93 ปีมาแล้วเรามีกษัตริย์เป็นประมุข วันนี้ผมพูดสั้นๆถามสั้นๆได้ไหมว่า ถ้าการปกครองประชาธิปไตยแบบไทยๆอันมีกษัตริย์เป็นประมุขเนี่ย มันไม่ work เพื่อนบ้านเราที่เขาเป็นขนาดคอมมิวนิสต์เนี่ยวันนี้เขาพัฒนาพุ่งขึ้น แต่ของเราเนี่ยมันย่ำแย่ แล้วจะแย่บอกว่าเพราะนักการเมืองก็ไม่ได้เพราะนักการเมืองมันอยู่ใต้ ระบอบกษัตริย์แล้วมันก็จงรักภักดีกันทั้งนั้นทหารยึดอำนาจก็เพื่อกษัตริย์ศาลตัดสินมันก็เพื่อกษัตริย์ดูมันนั่ง นะบ่อนเซาะทำลายสถาบันกษัตริย์ทุกสถาบันปกป้องสถาบันกษัตริย์ให้กษัตริย์เป็นใหญ่หมดเลย ผมตั้งคำถามว่าครบรอบ19ปีอปยศ19กันยาเนี่ย ผมถามว่ามันถึงเวลาที่ประเทศไทย จะมีการปกครองแบบประชาธิปไตยโดยไม่มีกษัตริย์เป็นประมุข หรือยัง ดีไม่ดีถกกันต่อนะผมตั้งคำถามเพราะเป็นคำถามที่ไม่ค่อยมีใครตั้ง เรามีระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีกษัตริย์เป็นประมุข มายาวนานถึง 93 ปีแล้วเนี่ย ถึงเวลาหรือยังที่เราจะมีระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตย ที่ไม่มีใครมาเป็นประมุข